One last time, so we never forget the way we were before when we came alive.
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Black Walrus Mutant นะครับ และนี่คือเกม Call of Duty Ghost Mission ที่ 18 แล้วนะครับผม yeah
Tell Rorke we're coming for him.
Why don't you just tell me yourself?
You're done, Rorke.
ล็อกนี่หว่า
Let's finish this.
เราไปจบเรื่องนี้กันเถอะ ได้เลยพี่เอช มาเปลี่ยนปืนกันโหปืนนี้ดี
Looks like Icarus got control of the Rod.
โอ
All that's left is Rorke. Let's go.
เค ไปเลย ตามพี่เฮชไปนะฮะ กระโดด
Rorke must be at the front of the train.
เหี้ยไปไม่ได้ นี่ตาม โอ้ยพี่เฮชยิงหน่อยก็ดีพี่เฮชโอ้โห จะมันเข้ากำบังก่อนหรือไงล่ะครับ เย้ย ยิงเข้าไป ตายดิเฮียแม่งเหนียวจะเกินไปไหน เอ้าเฮ้ยตกปะท้อเอ้ย โอ้ ตกม้าตาย แม่งเยอะเหลือเกินเว้ยยิงก็ไม่ค่อยจะโดนด้วย มึง รถไฟมันขับอย่างนี้วะ โอ้ เหนียวกันเหลือเกินเว้ยเฮ้ย ตายดิ ยิงหยอดหยอด แล้วค่อยยิงนะฮะกดรัวแม่งตายเป็น เอาติดอะไรเนี่ยโอ้พี่เฮดขวางทางโอ้ อะไรมึง โอ้โว้โว้เชิดเชิด โอเคพี่เฮดแม่งไปเร็วรีบไปไหนเนี่ยพี่เฮด น้องนุ่งไม่รอเลยเฮ้ยเฮ้ยตกเอ้าติดตกอีกแล้ว มันโดดยากโดดเย็นเหลือเกิน เอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกอีกเดี๋ยวตกอีก เดี๋ยวกูตกอีก ไปเร็ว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 โดด โดดอย่าติดอย่าติดเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกอย่าติดอย่าติดพี่ขอร้องน้องอย่าติด ไปทางไหนเอาไอ้เหี้ยงงทางแล้วกู โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวขอไปหลบด้วยพี่เฮดหลบด้วยตรงนั้นแม่งไม่มีที่กำบังให้อ่ะ เฮ้ยเอาโดดไม่ขึ้น เออ โอ้โหมาดิ ฮึบ มองไม่เห็นไอ้ หอยหมาเอ้ย โอ้โหตาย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  แอบแพบ โว้ เปลี่ยนปืนก่อน ไปยืนยิงอะไรบนนั้นเล่า ดึงสลัก แล้วก็คว้างออกไปเลย โอเคแยกกัน แยกทางโน้นผมทางนี้ ยิงตูดแตก ฮึบ หล่นอีกแล้วโอ้มันหล่นบ่อยจังวะ3 รอบแล้วนะเนี้ย รอแป๊บหนึ่งแป๊บใจเย็นเอ้ย เออ ว้าว What โอ้ย ล่อก่อนเลย มาดิมา ไปเร็ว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  โดดอีกแล้วเหรอ เอาโดดก็โดด ไปไหนวะ โอ้ยมึงเอาปืนนี้ยิงฮอเนี่ยนะ ล่วง โอ้โหไม่ดี ไปไหนแล้ว ล่วงแล้ว เอ้า วัดโธ่เอ้ยล่วงแล้วไม่ต้องมาทางนี้ด้วยเรา ไหนอยู่ไหน เอาละโดดอีกโหโดดยังไงอะทีนี้เอาวะเล็งเล็ง เล็งดีๆแล้วโดดเออหือรอดเว้ย ไอ้ที่โดดยากๆกูเสือกรอดไอ้ที่โดดง่ายๆเสือกตาย ขอบคุณครับ หมดอีกแล้วกระสุนแม่งหมดเร็วเหลือเกิน ปืนนี้ก่อน เป็นปืนที่โคตรสาย พี่เฮชเอาพี่เฮชบังกระสุน โดนแล้วมั้งอะ ไปไหนไปไหนไปไหน ทุบเดี๋ยวขอแอบตรงนี้ ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ มันไปเกณฑ์มาจากไหนเยอะแยะเนี่ยฮะ แต่มึงเกณฑ์มาก็ไอ้เหี้ยยังก็ ไม่รู้มือปืนหรือคนตัดฟืนก็ไม่รู้ โอ้ โอ้ยหมด มาหมดตอนกำลังยิงเลยขอบคุณครับ โดนอ่ะโอ้โอ้โอ้อันนี้กูก็โดนเหมือนกัน จะหมดแล้วกระสุน เวรกรรมเวรกรรม อะไรนักหนาเรา รถไฟแม่งไม่นิ่งเลยอ่ะโอ้ย ยิงลำบากลำบนเหลือเกิน เอานี่ไปอีก ยัดเข้าไปเลย โดนไหม ฮะวิ่งวิ่งวิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งเหรอฮะวิ่งเหรอ ดอกหนึ่งยัดเข้าไป ฮึบ มีปืนไหมเนี่ยกระสุนจะหมดแล้ว ไม่มีกระสุนให้กู restock เลยเหรอ เฮ้ยมีแล้ว reload ก่อน โอเคปืนนี้ก่อน ระเบิดแฟลชไป ไปเลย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 แฟลชแล้วแฟลชแล้ว มันต้องแสบตาดิเฮ้ยเล่นนอกบทเหรอ
Rorke's pinned! He knows we're coming!
แม่งเล่นนอกบท อ้าวพี่เฮดไปไหนอ่ะ
You copy?
อ๋อพี่เฮดโดดไปแล้วไปละ
Moving in on Rorke!
เอ้ย
You hear the word checkmate, you will fire in our position! Confirm!
เรากำลังเข้าเครื่องเข้าหาล็อก
You heard me, Merrick! On checkmate, hit this train!
เอาแล้วนะ เอาเลย
We can't take any chances, Logan. Even if we fail, Rorke dies. Okay, 3,
ล็อกจะต้อง
2, 1.
ตาย ถีบเข้าไปแล้ว อุ้ยแม่งจะจ้วงเกือบโดนเนี่ย เอาโธ่เอ้ย หมดรอเลยเอาไอ้ล็อกเอ้ย ยิงโอ้ยตับแตก โอ้โหแม่งต่อยกูซะ วางอาวุธลง เดี๋ยวนี้
Can't win, Rorke. It's over.
มึงไม่ชนะหรอกล็อกมันจบแล้ว โอ้ย
Checkmate.
เช็คแมท
What was that?
ยืนยัน
What'd you do? You lost, Rorke.
อะไรอะ มึงทำอะไร มึงแพ้แล้วล็อกมันจบแล้ว เชี่ยเอ้ยโว้ว เอ้ย โว้ยอุ้ย โอ้ย ตีหัวโอ้โหหัวไม่แตกวะน่ะ ไปหยิบอาวุธ มา อ้าวเฮ้ย อ้าวไม่มีกระสุน โลแกน เอานี่ไป จัดให้พี่ อ้าว กูกดแล้วอ่ะ เอาใหม่เลย ไอ้นั่นห้อย <laughs> เพิ่งเห็น <laughs> ตีกระบาล เอ้ย เฮ้ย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  โลแกนนี่ เอ้ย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 ได้แล้ว ขวาหมับ แฮ่ เดี๋ยวก่อนกูรีโหลดแป๊บ มึง ตายซะไอ้ล็อก เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยแล้วไงน้ำเข้า เฮ้ย น้ำเข้ารถไฟเอาละทีนี้เอาไง คว้าพี่เฮดก่อนละ ไปเร็วเร็วพี่เฮดเร็ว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  เร็ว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  เอาพี่เฮชไปด้วยนะฮะ ไม่ยอมเสียพี่หรอก เสียพ่อไปคนละอุ้ย ไอ้โลกแม่ง ไปเร็ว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 โอ้โหเหี้ยออกซิเจนจะหมด ไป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  ขึ้นขึ้นผิวน้ำขึ้นผิวน้ำ ว้าย เหี้ย กูละเหนื่อยแทนเลย คลิกเมาส์โอเคมา ลากพี่เฮชมา
You got him, Logan.
แก อย่าทำได้ดีนะโลแกน เช่นกันพี่
Come in.
เมอริก ได้ยินไหม
Merrick.
เมอริก
Copy?
ได้ยินหรือเปล่า เฮชนั่นแกเหรอ ใช่ ฉันอยู่กับโลแกนแล้วโอเค แล้วล็อกล่ะ ตาย
He's dead.
มันตายแล้ว รับทราบ Federation ศูนย์ไอตายหมดแล้วนะฮะโดนจับกุม ใช่ไหมเอ่ยหรือกูแปลผิด แต่ที่รู้ๆคือ ODIN ยิงลงมาโอ้โห
I'm proud of you, Logan.
บึ้ม สวยจริง โอ้โห เหนื่อยชิบหอง Call of Duty Ghost ไอ้เหี้ยแม่งกว่าจะฆ่าไอ้ล็อกได้ โอ้โห เหนื่อยเลยอ่ะ เอาไงต่อพี่ว่ามา เฮ้ย จบแล้ว เอ้าเฮ้ยโอ้โหหันไปโดนตีนเฮ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โหแม่ง
Look at what you did.
ดูซิมึงทำอะไรลงไป
You're good.
แต่มึงเจ๋งนะ
You'd have been a hell of a ghost.
โอ้ยเฮียนี่ยังไม่ ตายอีกเหรอ
But that's not gonna happen. There ain't gonna be any ghosts.
ตายได้แล้วมั้ง โอ้โห
We're gonna destroy them together.
แล้วเราจะมาทำลายมันพวกมันด้วยกัน เฮ้ยเอากูไปไหน ไม่เอาไม่ไป เฮียให้กูกลับบ้านไปกินชีสเบอร์เกอร์ก่อนเดถุยไม่ใช่เอ้ยโลแกน โลแกน เฮียโดนลากอีกผมว่าแม่งมี Call of Duty Ghost 2 แน่นอนอะ ชัวร์เลย ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Call of Duty Ghost ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็ยังไงถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันในโปรเจกต์ต่อไปสวัสดีครับ